มาถึงตลาดแล้วเด้อค่ะพี่น้อง พ้อกัน EP 2 ค่ะ มาเชิดเพิ่นกำลังตั้งแผงเนาะค่ะ เตรียมการแสดงนะคะพี่น้อง พ่อค้าแม่ค้ากำลังเดินทางมาค่ะ กำลังพากันตั้งแผงเนาะค่ะ เตรียมขายของ
จัดของเต็มโตเด้อครับผม สลัดเฮาก็ใส่ถุงแล้ว ได้หลายถุง เพราะว่าเฮาก็สิบ่ได้ใส่แบบช่วงที่อากาศเย็นๆ เนาะ เพราะว่าช่วงนี้ผักเพิ่นสิปลูกยากเนาะ เฮาก็สิลดปริมาณลงจักหน่อยเด้อครับผม น้อยๆ ลดลงบ่หลายดอก เหลือหลายบ่ สาวกิมบอกว่าเหลือหลายเติบ ภาษาอีสานเด้อพี่น้อง หลายเติบแปลว่า เหลือเยอะอยู่ <laughs> หลายเติบ ขนาดหลายเติบแปลว่า ภาษาไทย ตาออด ตาออด หลายเติบภาษาไทยเขาว่าไง หลายเติบนะ
เยอะ เยอะ ฮะ เยอะเกิน
แม่นบ่ หลายเติบนี่นะ
หลายมากเลย
เยอะเกิน
หลายเติบ
เออ
เยอะหน่อย
ปลาทูพี่น้อง
ไทยมันจะเยอะเกินนะ หลายเติบ
ปลาทูตัวใหญ่
อยู่อย่างเงี้ย
ปลาทูนนจำปา
ๆ ปลาทูนนจำปา อันนี้ปลาทูมันนะครับผม ตัวละ
เยอะเกินนี่
ตัวละ 35 ตัวใหญ่ๆ เลยครับ
ตัวละ 25 ค่ะ
25 บ่ จ้ะ เอาไปให้ราคาเขาสูงกว่าตัว 25
ครับผม
25 บาท
40 บาทครับ
อันนี้ดิ
60
60 ตัวใหญ่ๆ หน้างอคอหักของแท้ ถ้าหน้าไม่งอคอไม่หัก แสดงว่าของปลอม
ใช่แล้ว
ขอบคุณครับ เราก็จะใส่แบบรวมๆ กันเด้อครับ ใส่รวมกันไป สวัสดีจ้า <laughs> FC พี่น้อง <laughs> อิหยังก่อน แก้วอิตาลี ลืมชื่อ กาดหอมอิตาลี
สามต้น
20 บาททุกถุงเลยครับ กินกับป่นปลาทูแซ่บแซ่บ บางทีถ้ามีเสียงเพลงเราก็สิเฮ็ดภาพแบบไวๆจักหน่อยเด้อครับผมเสียงไวๆจักหน่อย เพื่อหลีกเลี่ยง ลิขสิทธิ์เพลงเพิ่นเนาะ พี่น้องก็อย่าว่ากันนะครับว่าเป็นหยังคือเฮ็ดภาพเร็วๆนั่นคือสาเหตุเด้อพี่น้อง ผักเราก็ใส่ถุงไปเรื่อยๆเด้อครับผม
ไม่ตัดมา ไอ้เราก็จะกลัวไม่พอเลย ก็สั่งเขาไว้แล้วเนาะ ก็เลยไม่ได้ซื้อมา
คะน้ามีแค่ 4มัด
ไม่ได้แวะตลาด
คะน้างามเลยไม่มีแมงไม่มีอะไรเลย
คะน้าบ่ค่อยมีอันนี้ดอกบ่ค่อยมีศัตรูดอก
ถ้าแกรับปากว่าหมดรุ่นแล้วก็จะแวะตลาดมา มาถึงก็โอ้โหตายหา ดีทั้งนี้พอนั่น
แล้วมีเจ้าเดียวด้วย
เกือบได้ใช้อาวุธลับแล้ว
เออ สีม่วง ม่วง เดี๋ยวเราเอาให้ใหม่
บาทครับขึ้นฉ่าย
ไปจะกลับก่อนประตูก่อนเนี่ย
บ่ให้ปลาทูกลับก่อนโลด <laughs> แต่มาตลาดยามใดเห็นแต่หม้องนี้เองว่าง กลับบ้านก่อนเขา บ่อนปลาทูนี่ ปลาทูขายดีเด้ ขายดีจนดมยานะมึงวะ <laughs> ขายดีจนเป็นลม
ที่จะเป็นลม
บ่ ไปก่อนครับ ถุง20 บาทครับผม10 บาทครับเอามะเขือเทศถุงหนึ่งสุภลักษณ์ ตลาดพกอาวุธนำเลย ฮะ โอ้ แนมเห็นเนี่ยอาวุธ <laughs> มันเป็นโทรศัพท์บ่ <laughs> นึกว่าอาวุธเว้ย <laughs> เอาลิงเลียนำแน่นั่น เห็นไหมลิงเลีย เออ ลิงเลียแซ่บแซ่บนั่น
<laughs>
เก่งแล้วปวดขา
ครับ
อร่อยค่ะ อร่อย
แดงครับ เป็นแต่เอียงกล้วยเนื้อสีแดงเนี่ย 10 บาทเลยจ้า บาททุกถุงครับ 20 บาทครับ แซ่บครับแซ่บกว่าทอง นานๆทอนผิดไหมครับทอนผิด <laughs> โทษครับขอโทษครับ <laughs> ก่อนครับ สลัดกะเบิดเลยเด้อครับผมถุงนี้ก็มีคนเอาแล้ว
เอาของสลัด
แม่น20จ้า <laughs> ทีนี้เขาก็เหลือขึ้นฉ่าย5 มัดกับมะเขือถุงหนึ่งนะครับ มะเขือ1 ถุง10 บาทครับผมมะเขือกับ10 บาทนะครับ ผักสลัดขายเบิดละคนก็เริ่มมาหลายแล้ว เหลือขึ้นฉ่าย4 มัดได้ครับผม ซื้อขึ้นชายไปหนึ่งใส่ปลาทูนี่นี่ เตี้ย ซื้อขึ้นชายไปหนึ่งใส่ปลาทูแน่นี่ไหม
อันนี้ขั้นเจ้าบาท
10 บาทจ้าคุณยาย 4 มัด 40 บาท
เอามัดเดียวนี่ล่ะจ้ะ
<laughs>
เอาไปมันเลยก็ได้
ปิดจอบเรียบร้อยด้วยครับผม สุดท้าย3 มัด 20 บาท
เอาไปเห็นอย่างหลายแท้
โอ้
ฮะ ไปเห็นอย่าง สามารถดีเด้ เมนูหยัง
<laughs>
บ่ทันได้มี เอ้า
ซื้อไว้ก่อน
ซื้อไปก่อน เอาเงินไปโอ้หากินหัวเอ้ย ลืมหมอ
บ่ได้ไปต้มใส่ปลาทูซ้ำเบิดจ่อย
นั่นเห็นบ่ล่ะ บ่ถาประตูเลย
ขาปลาทูเด้อบัดนี้ไปก่อนเด้อ โชคดีเด้อสวัสดีไปก่อน
ไปไหนมาติกลับพร้อมกัน
ไปก่อนเด้อ
ไปไหนมาติกลับพร้อมกันเนาะ
<laughs> ผักเฮาก็เบิดเรียบร้อยเด้อครับผมมื้อนี้ ก็ขายดีคือเก่าเนาะ ก็บ่ได้เอามาหลายพี่น้องเอามา3ตะกร้าเนาะ3เข่งเอามาพอได้ขายนะครับ แต่ว่าก็เบิดก็ถึงเวลาเพิ่นพอดีแต่มีคนก็ยังย่างหลายอยู่เด้อครับนี่
พอดีเลยเราไปหดผัก
เดี๋ยวสิไปหดผักต่อเนาะเราเจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ